กิจกรรมเด่นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบหก อำเภอป่าซาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจากสถานพยาบาลในจังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดซ้อมแผนการอพยพเมื่อเกิดแผ่นดินไหวและอัคคีภัย เพื่อเตรียมความพร้อมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเช้าวันที่ หนึ่ง มีนาคม ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ร่วมกับหอการค้าจังหวัดลำพูน และเทศบาลตำบลประตูป่า จัดการแข่งขันจักรยานการกุศล โครงการปั่นล้อให้หมุนปันบุญให้สังคมครั้งที่หนึ่ง ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดการแข่งขัน มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า เก้าร้อย คน บ่ายวันที่ สอง มีนาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้ไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่วังซ่าน ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง เพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรขาดน้ำในการเพาะปลูก เนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแม่วังซ่าน ซึ่งมีความจุ สี่ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำลดลงเหลือเพียงร้อยละ สี่สิบ ทำให้เกษตรกรชาวสวนลำไยและสวนมะม่วง ประมาณ สองพัน ไร่ ขาดแคลนน้ำในการเกษตรเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ที่วัดพระพุทธบาทผาหนาม ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ ได้จัดพิธีเปลี่ยนผ้าครองสรีระร่างครูบาอภิชัยขาวปี เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบแปด ปี แห่งมรณกาล โดยมีพระราชปัญญาโมลี เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อยเก้า รูป เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน ตอนเย็น ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา ประชาชน พุทธศาสนิกชน ร่วมแห่ผ้าห่ม องค์พระบรมธาตุหริภุญชัย จากบริเวณประตูช้างสี ไปยังวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร และประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาเมื่อตอนเย็นวันที่ ห้า มีนาคม ที่บ้านนายปรีชาเกียรติบุญญาเกียรติ ศิลปินผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม สาขาศิลปะ การช่างศิลปะ และการช่างฝีมือ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม ได้จัดงานเปิดบ้านศิลปินผู้มีผลงานดีเด่น เพื่อเผยแพร่ยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยมีคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล ประธานกรรมการกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมเป็นประธาน ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมงาน และเยี่ยมชมผลงาน ผ้าทอยกดอกของนายปรีชาเกียรติบุญเกียรติ ซึ่งตั้งแสดงภายในอาคารบ้านที่ได้จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอยกดอกด้วยเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ที่วัดชัยมงคล วังมุย ตำบลประตูป่า อำเภอเมืองลำพูน ได้จัดพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ยกยอดฉัตรชัยมงคล เจดีย์ศรีหริภุญชัย โดยมีพระธรรมเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ รองเจ้าคณะภาคเจ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนายอินจันทร์บูรพันธ์ รองราชเลขาธิการเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนร่วมพิธีด้วย เช้าวันที่ สิบสอง มีนาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประชุมเน้นย้ำการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า พร้อมทั้งเป็นประธานเปิดการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าที่อำเภอลี้ ปลัดจังหวัดลำพูน ประชุมการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าที่อำเภอแม่ทา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประชุมเน้นย้ำการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าที่อำเภอทุ่งหัวช้าง เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม นายกมลสุขสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายจิรชัยมูลทองโล่ย หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายคณิตเอี่ยมระหง ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ได้ไปตรวจเยี่ยมฝายดงขี้เหล็ก ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง ซึ่งชำรุดเนื่องจากอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้ให้การต้อนรับ และรายงานให้ทราบเกี่ยวกับความเดือดร้อนของราษฎร ที่ต้องอาศัยน้ำจากฝายแห่งนี้ จึงเสนอของงบประมาณฉุกเฉินซ่อมแซมเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประเมินสถานการณ์ความรุนแรงของภัยแล้ง พร้อมทั้งตรวจพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาและหาทางแก้ไขในพื้นที่อำเภอลี้ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ กล่าวคำถวายสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันท้องถิ่นไทย เย็นวันที่ สิบแปด มีนาคม ที่บริเวณลานศูนย์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานการแถลงข่าว งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และงานแอ่วลำพูน เมืองวัฒนธรรม เมืองลำไย เมืองแห่งความสุข บ่ายวันที่ สิบเก้า มีนาคม พลโทสาธิต พิธรัตน์ แม่ทัพภาคที่ สาม ได้ไปตรวจเยี่ยมการก่อสร้างฝายทาชมพู วิถีครูบา วิถีหน้าหมู วิถีแห่งศรัทธา ที่บริเวณสะพานทาชมพู ตำบลทาปาดุก อำเภอแม่ทา เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญมายุห้ารอบ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนให้การต้อนรับ ซึ่งกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ เจ็ด ส่วนแยกหนึ่ง จังหวัดลำพูน ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน อบจ.ลำพูน เทศบาลตำบลทาปาดุก ภาคเอกชน และประชาชนตำบลทาปาดุก ได้ร่วมกันจัดสร้างกั้นลำน้ำแม่ทา เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง เช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปลัดจังหวัดลำพูน เปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ เพื่อคืนความสุขให้ประชาชน ที่เทศบาลตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน ได้ไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่ตำบลลี้ และตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ ซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุพายุฤดูร้อน เพื่อให้กำลังใจแก่ราษฎรผู้ได้รับความเดือดร้อน โดยได้มอบวัสดุซ่อมแซมบ้านด้วย